สวัสดีครับ เสร็จสับเรียบร้อยครับสำหรับเจ้า รีโว่ หัวเดี่ยว 2.8 2001 ครับ ใหม่ล่าสุด จัดแต่ง แบบจัดเต็มครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ลำนี้ก็ มาจาก บางปะกงนะครับ ของ เสี่ยใหญ่ ทางจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เป็นจัดเป็นชุดยก6นิ้วนะครับ จัดเซตใหม่ทั้งชุดนะ จัดเต็มแบบนี้นะครับ มาจากบุญชนะที่ดินแบ่งขายนะครับ ของเสี่ยใหญ่ทาง บางปะกงนะครับ ของ เด็ดพี่ของเรานี้ก็ ติดตามทาง เป็น FC ทาง YouTube นะครับ ติดตามกันมาก็ มาใช้บริการกับทางร้านนะครับก็ต้องขอขอบคุณมากๆครับ <coughs> เป็นชุดยก6นิ้วจัดเต็มแบบนี้นะครับ ชุดยกยูนิคอน6นิ้วฮะ เทพๆกันเลยครับ ลำนี้มาแรกๆนี่ก็ เด็ดพี่ของเรากะจัดสัก10นิ้วเลยฮะ <laughs> จัดเอาเต็มเครื่องเลยฮะ พอมาเห็นตัวจริงนะฮะพอมาเห็นตัวจริงรถตัวอย่างนะครับ ก็เปลี่ยนใจครับ เปลี่ยนใจไหม <laughs> ก็เลยจัดเป็น6นิ้วพอนะครับ พอมาเห็นตัวจริงแล้วโอ้โห10นิ้วนี่มันใหญ่โตมโหฬารมากครับ แล้วก็ จะแตกต่างกับ6นิ้วค่อนข้างจะเยอะนะครับชุดยก6นิ้วกับ อีกตัวหนึ่งก็จะ10นิ้วเนี่ยแตกต่างกันเยอะฟีลลิ่งในการขับขี่ก็แตกต่างกันนะครับ ใหญ่จริงบางทีการใช้งานก็ จะใช้งานค่อนข้างจะ เอาตรงๆก็คือจะอุ้ยอ้ายนิดนึงนะครับชุดยก10นิ้วนะครับ แต่สำหรับชุดยก6นิ้วนะครับ วิ่งสบายๆเบาๆ ออกตัวโฉบเฉี่ยวได้แม่นยำกว่าได้ดีกว่านะครับ ในสไตล์ชุดยก 6 นิ้วกำลังดีนะครับ ยาง 35 นิ้ว หรือจะเป็น 315 7 56 ครับ เทียบเท่ากันนะครับ ลูกค้าบางท่านอาจจะถามมาว่า เอ๊ะทำไมชุดยก 6 นิ้วเขาไม่ทำ 7-8 นิ้วอะไรอย่างนี้ครับ คือจริงๆ สเปคที่ 6 นิ้วนะฮะ มุมมองของเขาเนี่ยพอเป็นตัวตนรถที่ยก 6 นิ้วจริง ๆ แล้วนี่ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ ค่อนข้างจะโตมาก นะครับ ถ้าใคร อยาก ศึกษาก็ลองมาดูนะครับว่ารถตัวอย่างประมาณไหนอะไรยังไงนะครับ มาดูตัวจริงก่อนนะครับว่าก่อนที่เราจะ จัดเป็นชุดยก 2 นิ้วครึ่ง 2 นิ้ว หรือจะเป็น 4 นิ้ว หรือจะเป็น 6 นิ้ว ลองมาดูตัวจริงที่ร้านนะครับ จะมีหลายไซส์ให้เลือกนะครับ เราก็จะ แนะนำในการใช้งานว่า รุ่นไหนควรจะใช้แบบไหน รุ่นไหนควรจะ ขับดีไหม หรือ อืดไหม ออกตัวดีไหม อะไรอย่างนี้ครับ เราก็จะ บอกตรงๆเลยครับว่าเป็นแบบนั้นแบบนี้ก็ เอาไปใช้งานแบบไหนก็จะเหมาะ นะครับ ง่ายๆคือก็มาที่ร้านมีรถตัวอย่างให้ชมนะครับ <laughs> นะครับ ลำนี้ก็จัดเต็มเครื่องเต็มเซ็ตนะครับ เป็นชุดยก 6 นิ้วนะครับ กันชนหน้านี้ก็ เห็นแล้วหล่อจริงๆฮะหล่อเอาเรื่องฮะ <laughs> สำหรับลำนี้นะครับรีโวหัวเดี่ยว 2.8 นะครับ สน็อกเกิลนะครับนี่ฮะหล่อเทพๆครับ มามองมุมไหนก็หล่อครับ หล่อๆเลยแบบนี้นะครับ NK 4x4 พระนครศรีอยุธยาครับ 086-335-5209 ครับ มาดูรายละเอียดใกล้ๆครับว่ามีอะไร น่าสนใจฮะ ยางนะครับยางนี้ก็เลือก ใช้เป็น ของ Maxxis Big Horn นะครับไซส์ก็อยู่ที่ 315 7 56 นะครับเทียบเท่ายาง 35 นิ้วนะครับ ล้อก็หน้ากว้าง 10 นิ้ว ขอบ 16 นะครับ แบบออฟลึกๆแบบนี้นะครับ มหากาพย์เลยฮะ สปริงที่เลือกใช้นะครับทำไมต้องเป็นสีเขียวแบบนี้ทำไมต้องยี่ห้อนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็นุ่มครับบอกคำเดียวว่านุ่มนุ่มนวลขับสบายนะครับเป็นสปริงของออสซี่ครับ เป็นของออสเตรเลียนะครับตาจิงโจ้ฮะ ส่วนปีกนกนี่ก็ จัดเป็นของยูนิคอนครับ แบรนด์เดียวกันกับชุดยกนะครับนี่ฮะ แบรนด์เดียวกันครับยูนิคอนฮะ โป่งล้อสวยๆงามๆแบบนี้นะครับเป็นเปลือกผิวเปลือกส้มนะครับ snorkel เป็นงานของ TJM ครับ เอาใจวัยรุ่นกันเลยครับสวยงามลงตัวนะครับ บันไดข้างแบบนี้นะครับ ถือว่าเป็นบันไดข้างที่ใช้งานได้ดีนะครับสำหรับรถขาลุยขาล็อกเนี่ยมา เวลาไปลุยท้องทุ่งเวลาไปทุ่งไปท่านี่ คันคูคันคลองนี่ต้องเบียดอยู่แล้วนะฮะช่วง เขาเรียกว่าช่วงข้างรถเนี่ย ต้องมีการเบียดต้นไม้เอ่ยหรือจะเป็นเบียดคันคูคันคลองเนี่ย ไม่ต้องห่วงนะครับถ้าเราไม่มีตัวนี้นะครับผมบอกได้เลยครับว่าชายล่างของเรานี่บุบ ไม่น้อยก็มากแหละครับ แต่ถ้าตัวนี้ก็คือเหมือนกาด อย่างดีนะครับเป็นบันไดข้างสามารถเหยียบขึ้นเหยียบลงได้แล้วก็สามารถเป็นกาดอย่างดีนะครับสำหรับบันไดข้างสองข้างนะครับ โป่งล้อด้านหลังก็ เป็นผิวเปลือกส้มครับ โช้ค sub tank ปรับ8ของ Profender นะครับ หล่อๆฮะ ยางระดับ35นิ้วนี่โช้ค sub tank ปรับ8ของ Profender นี่เอาอยู่สบายๆครับ หลายคนอาจจะถามว่าเอ๊ะทำไมต้องเป็น Profender อะไรประมาณนี้ฮะ คือบ้านเราเนี่ย โรงงานอย่างที่ผมเรียนให้ คลิปก่อนนะฮะเล่าให้ฟังว่า โช้คบ้านเรานี่ไม่มียังไม่มีบริษัทไหนผลิตที่มารองรับกับโช้คที่มัน oversize ขึ้นมาที่มันยาวขึ้นมาเนี่ยยังไม่มีนะครับมี ยี่ห้อ Profender แล้วก็ Hotbit นะครับ ทำไมเห็น Profender บ่อยๆนะครับ โช้ค Profender คันนู้นก็ Profender อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเขามันตอบโจทย์ครับตอบโจทย์แล้วก็คือมันจบ ปัญหาก็ไม่มีนะครับส่วนตัวอื่นๆก็แล้วแต่ลูกค้าเลือกอาจจะเป็นโช้คที่ยาวหน่อยก็เท่าที่ผมเห็นในบ้านเราในเมืองไทยนะครับก็มีอยู่สองยี่ห้อคือProfender กับ Hotbit นะครับที่เลือกใช้กัน ทางร้านเรา ไม่ได้ขายเฉพาะ ยี่ห้อหนึ่งยี่ห้อใดนะครับขายทุกยี่ห้อครับ แต่ของ Profender ของเขานี่มีหลายรุ่นหลายแบบหลายไซส์ หลาย step เลยทีเดียวครับของ Profender นะครับ โช้คอัพ Profender Thailand นะฮะ มองมุมท้ายนี่ก็มาเอาเรื่องฮะรอจริงๆฮะ รอจับใจฮะ <laughs> เป็นรีโวหัวเดี่ยว 2.8 นะครับ ใหม่ล่าสุด 2001 ครับ roll bar ด้านบนก็ อยู่ใน แขนไม่ยาวมากช่วงครึ่งกระบะ กำลังสวยเลยฮะ ครับ กำลังสวยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจัดตั้งศูนย์อยู่นะครับจูนอัพ ด้านล่างนะครับ โช้ค Profender ฮะ ส่วนในการยกที่เป็นชุดยกบ้านเรานะครับเป็นชุดยกของยูนิคอนนะครับ ยังต้องใช้ลักษณะด้านหลังนะครับยังเป็นก้อนหล่ออยู่นะครับ เป็นก้อนหล่ออย่างนี้นะครับ เป็นก้อนรองแหนบนะครับตัวนี้มันแหนบเทิร์นเพานะครับพวกรถตัวสูงนี่จะแหนบเทิร์นเพาก็จะใช้ก้อนรอง นะครับ ก็อยู่ที่ว่าจะลองกี่นิ้วนะครับลอง2นิ้ว4นิ้ว6นิ้วนะครับแล้วแต่ จะเอาความสูงประมาณไหนนะครับหรืออีกทีก็ในการยกข้างหลังนี่ก็จะมี ยกด้วยแหนบก็ได้นะครับยกด้วยแหนบก็จะเป็น2นิ้ว4นิ้วนะครับแต่ยก แหนบ6นิ้วนี่ยังไม่มีทำนะครับเพราะว่ามันเกินที่จะ ไปขนาดนั้นนะครับ แหนบยกมากๆก็จะโก่งมากๆก็จะไม่ดีนะครับ อุปกรณ์ตกแต่งของเรานี่ก็ ครบวงจรนะครับ จะมีหลากหลายรุ่นหลายแบบนะครับบันไดข้างกันชนหน้ากันชนหลังแหลกหลังคานะครับ หรือจะเป็น roll bar นะครับ หรือจะเป็นล้อเป็นยาง ยางนี่ก็จะมีหลายแบรนด์นะครับ ก็จะมีทั้ง GT Off-Road 4x4 Maxxis BF Super Swamper นะครับ ยาง Hankook หรือจะเป็นยางแอมไทยครับ ของเรานี่ก็ มีครบวงจรในเมืองไทยนะครับ มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อครับ ขอให้ลูกค้าทุกท่านอยากได้ครับ เราจัดหาให้ได้ทุกรุ่นครับ ถ้ามีในเมืองไทยถ้าเขามีขายนะครับ เราจัดให้ได้เลยฮะ ไม่ต้องไปหาให้เมื่อยครับ โทรศัพท์หา NK 4x4 ได้เลยครับ 0863355209 ครับ อยากได้อะไรมาแต่ง อยากได้อะไรมาตกแต่งรถ ให้มันเรามันหล่อ อยากได้อะไรมาใส่ในอุปกรณ์ หรือจะเป็นของตกแต่งรอบนอก หรือจะเป็นพวกล้อยางอยากได้แบบไหนก็ สั่งเราได้เลยนะครับ ยินดีครับ ลำนี้เป็นชุดยก 6 นิ้วนะครับ ดูเหมือนใหญ่โตมโหฬารเหมือน 10 นิ้วเลยครับ เหมือนยก 10 นิ้วไม่ใช่ฮะ อันนี้ชุดยก 6 นิ้วนะครับ เป็นชุดยก 6 นิ้วของยูนิคอน จัดเต็มแบบนี้นะครับรีโวหัวเดี่ยว 2.8 4x4 diff lock ครับ ใหม่ล่าสุดครับ จะออกมาแบบนี้หล่อๆแบบนี้นะครับ NK 4x4 พระนครศรีอยุธยาครับ ก็ต้องขอขอบคุณ เด็ดพี่นะครับที่FC ทาง YouTube นะครับ บุญชนะที่ดินแบ่งขายนะครับลำนี้เจ้าของนะครับ ก็เสี่ยใหญ่เมืองบางปะกงครับ มอบหมาย รถ คันงามมาให้เราปรับแต่งตกแต่งแล้วก็ เอาไว้ใช้งานในบริษัทในหน้างาน นะครับ ก็บุญชนะนี้ก็จะมีในรูปแบบของ งานแบ่งขายที่ดินนะครับ งานแบ่ง ที่ดิน ขายอะไรอย่างนี้ฮะ ก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับ เพื่อนๆสนใจอยากได้ที่ดินแถวย่านบางปะกงในย่านเมืองไทยก็แล้วกันนะ ฮะ ก็ บุญชนะที่ดินแบ่งขายนี่ก็ ยินดีครับ พี่เพื่อนๆก็เผื่อสนใจอยาก ได้ที่ดินมา กินกำไร หรือจะซื้อไว้ปลูกบ้านสร้างบ้านก็สร้างโรงงานก็ลองโทรสอบถามดูนะครับ ย่านบางปะกง ย่านฉะเชิงเทรานะครับ ก็ 081 ครับ 4245 8760 นะครับ 081 245 8760 นะครับ เสี่ยใหญ่เมืองบางปะกงครับ ก็ ยินดีรับใช้ลูกค้าทุกท่านนะครับ เผื่อเพื่อนๆต้องการอยาก มองหาที่ดิน ซื้อที่ดินไว้เก็งกำไรหรือจะสร้างบ้านปลูกอาคารหรือจะเป็นโรงงานนะครับก็ลองโทรสอบถาม เสี่ยใหญ่เมืองบางปะกงดูนะครับ รูปหล่อใจดีครับไม่ต้องห่วงฮะ <laughs> ลำนี้ก็ต้องขอขอบคุณ เด็ดพี่ของเรานะฮะ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆครับที่ติดตามแล้วก็มาใช้บริการกับทางร้านนะครับ 0863355209 ครับ ของเราก็ตั้งอยู่ริมถนนสายเอเชียครับติดกับศูนย์โตโยต้าไดมอนด์นะครับ อยู่ริมถนนใหญ่เลยนะครับเพื่อนๆผ่านไปผ่านมาก็แวะได้เลยครับ ถ้ามาทางสายเอเชียแล้วก็กรุงเทพเชียงใหม่นั่นแหละครับนั่นแหละสายหลักเลยครับถนนหมายเลข1ครับ เราอยู่ช่วงอยุธยากรุงเทพครับหันหน้าเข้ากรุงเทพนะครับ อยู่ติดกับศูนย์โตโยต้าไดมอนด์ครับ มองเข้ามาเห็นรถบิ๊กฟู้ดคันเบอร์เริ่มจอดอยู่ก็ แวบเข้ามาเลยครับ ดื่มน้ำจิบกาแฟครับไม่ต้องเสียตังค์ฮะ ก็มาเยี่ยมชมกันก็ดีใจแล้วครับชื่นใจแล้วฮะ ครับ ลำนี้ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยครับพร้อมเตรียมตัว กลับที่บางปะกงครับ ขอบคุณมากครับ ลูกค้าทุกท่านที่ติดตามกันนะครับขอบคุณมากครับ
จ้า ค่ะ อ่า จ้า ค่ะ ค่ะ อ่า จ้า โอ้ตัวนี้ก็15,000แต่เราก็ได้